มาถึงช่วงนี้ค่ะ ข่าวดังในอดีตค่ะ ไม่มีไม่ได้ยังไง ต้องมีทุกวันใช่ไหมคะ
เออ คุณผู้ชมรอ
คุณผู้ชมรออยู่นะคะ วันนี้ค่ะเป็นตำนานของเสือใบค่ะ หลายๆคนยังจำได้อยู่หรือเปล่าค่ะ เสือใบเนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะคะ ในตำนานของเขาเนี่ยจะมีอะไรอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เสือใบมีชื่อจริงคือใบสะอาดดี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่โด่งดัง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือหวัด เสือฝ้าย เสือมเหสวนเป็นต้น เสือใบถูกปราบได้โดยนายตำรวจมือปราบชั้นยอดคือขุนพันธลักษณ์ราชเดช และวีรกรรมของเสือใบก็ยังคงอยู่จนถึงวันสุดท้ายของลมหายใจของเสือใบ ซึ่งได้เสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปี
นี่นะคะ
นี่ค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ยินคำว่าเสือ เอ๊ะ เป็นโจรที่น่ากลัวหรือเปล่าจริงๆให้ข้อมูลนิดนึงนะคะว่าเสือใบเนี่ยแล้วก็กลุ่มของเขานะคะ
ค่ะ
เป็นโจรเนี่ยที่ปล้นระดมเสบียงต่างๆเนี่ยมาให้ชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่เป็นเสือหรือโจรเนี่ยตามกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยยังไงก็ต้องปราบปรามค่ะ ก็มีประวัติตำนานเล่าขานมายาวนานเลยนะคะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจไป search Google นะคะ
ค่ะ
ศึกษาประวัติได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ยังมีคนเอามาทำเป็นภาพยนตร์หลายครั้งเลย
อืม
นะคะ หลายเสือเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวคราวอยู่นะคะ อืม search Google แล้วก็ไปดูเป็นภาพยนตร์ย้อนหลังก็สนุกดี
ค่ะ
นะคะ ได้ความรู้ด้วยค่ะ